ก่อนที่จะรู้ว่าตัวเองเป็นมะเร็งไทรอยด์อาการที่เกิดกับแป้งก็คือ มีอาการปวดคอบ่าไหล่ ซึ่งแพทย์ก็วินิจฉัยว่าเป็นออฟฟิศซินโดรม รักษาด้วยการกายภาพหลายครั้งมาก ทานยาควบคู่แต่ไม่ดีขึ้นเลย จนวันหนึ่งคลำเจอก้อนที่คอด้านขวา ก้อนมีขนาดประมาณ สอง เซน จึงเข้ารับการผ่าตัดรวมถึงการกลืนแร่ รวมแล้วใช้เวลารักษาประมาณ ห้า ปีจนโรคสงบ โดยระหว่างการรักษาแป้งจะดื่มอิมูราควบคู่ไปด้วย เพราะอิมูราเขาช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้ร่างกายมีแรงไม่นอนซม ดูไม่เหมือนผู้ป่วย นี่ก็คิดในใจนะว่ารู้งี้ดื่มตั้งแต่ก่อนรักษาก็ดี รสชาติเขาดื่มง่ายมาก ความ mix berry เปรี้ยวอมหวาน นอกจากจะเสริมภูมิคุ้มกันแล้ว ยังช่วยให้นอนหลับสบายได้ด้วยค่ะ และตอนนี้อิมูราเขามีขนาดทดลองชุดเปิดใจ มีทั้งหมด สิบ ซอง ใครที่สนใจสามารถเปิดใจซื้อชุดเปิดใจกล่องเล็กได้นะคะ สุดท้ายนี้แป้งเองก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวมาทุกคนให้มีแรงกายแรงใจสู้ต่อไปพร้อมกันนะคะ